สวัสดีนะครับทุกคนตอนนี้นะคะ ทุกคนอยู่กับนี่แก้วเองเหมือนเดิมนะครับผมมาแล้วก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แก้วด้วยนะครับผมก็จากที่น้องๆนะคะ วิงวอนอ้อนวอนนะคะ บอกว่าพี่แก้วสุ่มสิพี่แก้วสุ่มสิตอนนี้มีกิจกรรมใหม่มาแล้วนะคะ นั่นคือตำนานผลึกมังกรเขียวนะคะผมครบ8ทีการันตีไอเทมนะคะ อยากรู้ว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพี่แก้วไปสุ่มให้ตามคำขอเลยนะคะไป
On a show, she's acting like a pro. Ooh, baby, let's go.
กิจกรรมนี้มีวันที่2นะถึงวันที่10เท่านั้นนะครับ ใครอยากสุ่มก็ไปสุ่มกันนะครับผมมันเป็นมังกรเขียวนะคะทุกคนซึ่งในนี้นะคะเลเวล1เลเวล2และเลเวล3นะคะซึ่งเลเวล3มันสวยมากนะถ้าลองใส่ทุกคนดูดิ โอ้โห อลังการงานสร้างเวอร์วังมากนะคะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็จะเป็นรถนะคะแต่ว่าพี่แก้วไม่ค่อยได้ขับหรอกแต่ถ้าแบบ ก็สวยนะทุกคน กางเกงสวยคือทุกอย่างโอเคหมดนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะมันเป็นปืนนะคะคือมัน สีมันจืดไปนิดนึงแต่คือแบบถ้ามันได้ถาวรมานี่คือแจ่มนะคะผม สกินนกก็ตามนี้เลยนะคะซึ่ง เหมือนเดิมเลยนะคะเราจะต้องเลือกออก2อย่างพี่แก้วบอกก่อนว่าพี่แก้วทำคลิปนี้นะคะตอนประมาณ 2:00 กว่าๆนะคะฉะนั้นใครนะคะเห็นใจพี่แก้วฝากกดไลค์ให้พี่แก้วตอนนี้เลยนะคะจะได้เป็นกำลังใจพี่แก้วจะได้ไม่เป็นราชาเกลือนะคะทุกคนพี่แก้วขอเลือกออก2ชิ้นนะคะพี่แก้วขอไม่เอาล่มนะคะพี่แก้วไม่ค่อยได้ใช้ล่มเนาะแล้วก็ขอเลือกเป็นท่าละกันเนาะพี่แก้วไม่ค่อยชอบท่านี้สักเท่าไหร่นะไม่ได้ไม่ชอบอะคือท่ามันเยอะแล้วนะ พี่แก้วเลยจะขอเลือกเท่านี้นะคะไปเลย 2:00แล้วนะทุกคน <laughs> ป่ะเราไปที่9เพชรแรกนะคะสิ่งที่พี่แก้วอยากได้จริงๆนะพี่แก้วอยากได้กระเป๋านะคะกางเกงก็ได้นะจริงๆนะ ทุกคนว่า9เพชรแรกพี่แก้วจะได้อะไร ฉันว่าแล้วครับผมสิ่งนี้คือสิ่งที่ฉันคิดนะแล้วต่อไปไปที่49เพชรเลยครับ ตัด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  49เพชรได้กางเกงโป๊ะนะครับ ต่อไปนะครับ99เพชรเลย ใครได้อะไรเท่าไหร่บ้างนะอย่าลืมเม้นบอกพี่แก้วบ้างนะคะขิงได้นะขิงได้นะ อันนี้เป็นปืนอะไรอะถาวรปะ3วันนะคะทุกคนโอ้ปะโทโยโตะ ได้3วันนะครับอ่ะต่อไป149เลยนะคะซึ่งดูจากไอ้นี่แล้วเหมือนมันจะแพงกว่าตู้ที่พี่แก้วเคยสุ่มมาเนาะ เพราะ149เลยนะรอบนี้นะคะ อันนั่นครับผม149นะคะพี่แก้วได้ ถือว่าเป็นสกินนกแล้วกันนะคะเพราะว่าพี่แก้วมีตัวนกแล้วนะคะ ต่อไป199เพชรไปเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้โหต่อไป299กี่เพชรแล้ววะเนี่ยใครคำนวณให้พี่ปะเนี่ย24ชั่วโมง โอ้โหลั่นบ้านเลยครับ24ชั่วโมง ยังไม่ทันเล่นเลยฮัลโหล โอ้โห พี่ว่าต่อไปมัน skin แน่นอน299ใครยังไม่กดไลค์กดไลค์เลยนะ เป็นกำลังใจให้หน่อยเร็วปั๊บนั่นไง โป๊ะจริงๆครับผม เฮ้ยเพชรไม่พอทุกคน24ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ โอ้โหเหลืออีก2อันซึ่งมีอยู่388เพชรนะคะผม พี่แก้วเป็นคนอย่างเงี้ย ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะทุกคน มาค่ะทุกคนพี่แก้วก็ไปทำการสลับปะเฮ้ยมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่แก้วเป็นคนที่แบบถ้ามาแล้วถ้าอยากได้ต้องเอาให้สุดนะคะไปหมุนกันที่399ต่อเลยอย่าไปสนใจสิ่งอื่นใดบนโลกใบนี้ กระเป๋ามันต้องมาแหละอะไรออกวะบั๊กเหรอบั๊กอะไรอ่ะ ทุกคนเมื่อกี้มันน่าจะบั๊กนะคะทุกคน มันคือรถนะคะที่ออกไปรอบเมื่อกี้นะกล่องสุดท้ายนะคะกระเป๋าเราหมดที่599เพชรนะคะ มันไม่มีสิ่งใดแล้วนอกจากเกลือแบบนี้นะคะ และแล้วพี่แก้วก็ได้มาแล้วนะคะมันคือกระเป๋าชื่อว่าอะไรอ่ะ Green Drago Wing เหรอ Green Drago Wing Drago Wing โอ้โหสำเนียงแบบว่าสลับปะเฮยมากนะคะ โอเคเท่ากับว่าพี่แก้วเหมาตู้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปอ๋อมันใส่ให้ดูไม่ได้เนาะ เดี๋ยวพี่แก้วพามาดูนะคะ นี่อันนี้คือกระเป๋านะคะของพี่แก้วเองนะคะทุกคนมันสวยจริงๆทุกคนใครที่ยังไม่โดนนะคะไปโดนซะนะคะไปโดนซะนะเอาจริงๆมันก็คล้ายๆกระเป๋าใบนี้นะแต่แบบ อันนี้คือมันแบบ มันมีเอฟเฟกต์ไฟขึ้นมามันเลยดูแบบโอเคมากเลยนะคะก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกดคอมเมนต์ด้วยเนาะว่าหนูไปสุ่มอะไรมาหรือหนูอยากได้อะไรอะไรแบบนี้นะคะก็ขอบคุณมากเลยนะคะจะตี 3แล้วเราควรนอนนะคะก็ฝันดีนะคะฝันดีอะไรล่ะฮัลโหล <laughs> ฝันดีตัวเองด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าร้องขอบ่อยนะคะผมมาม่าจะถามหานะคะก็ไปแล้วครับรักนะครับ